คุณสาวๆ ค่ะ นอกจากเราเนี่ยจะสวยแล้วเนี่ยนะคะ บางคนก็อยากจะมีลุคที่แบบเซ็กซี่ แล้วต้นหอมเชื่อเลยว่าอย่างหนึ่งที่คุณสาวๆ เวลาจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดูเซ็กซี่เนี่ย จะเลือกเปลี่ยนการแต่งหน้าใช่ไหมคะ แต่ปัญหาของสาวเอเชียส่วนใหญ่เราอ่ะจะตาเล็กค่ะ แล้วก็ตาหมวย ไอ้ครั้นจะลุกขึ้นมาแต่งหน้าให้ดวงตาโฉบเฉี่ยว ส่วนใหญ่มันจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่มีวิธีค่ะ อย่างน้อยก็ smoky eye ไงคะ ถ้าใครอยากตาโฉบเฉี่ยวนะคะ Smoky Eye ถือว่าเป็นการแต่งหน้าที่ทำให้คุณนั้นดูเซ็กซี่ได้ตลอดกาลเลยค่ะ แต่การแต่งหน้า Smoky Eye ทำให้สาวๆตกใจค่ะ ว่าฉันจะแต่งเองได้หรือเปล่า จะถมดำลงที่ตาถ้าเกิดมันทำไม่ดีเลอะก็อาจจะเป็นหมีแพนด้าได้นะคะ ฉะนั้นต้องให้กูรูของเราค่ะ มาสอนเรื่องการแต่งหน้าแบบ Smoky Eye กันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะต้นหอมก็อยู่กับกูรู makeup artist ของเรานะคะ พี่ปุ๋ยแล้วก็อาจารย์ข้าวตูค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ ส่วัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ข้าวตูแต่งน้องได้เลย แต่คุณเนี่ยถามพี่ปุ๋ยเรื่องของความรู้นิดนึง
อ่า
ถ้าพูดถึง smoky eye ต้นหอมนึกถึงการแบบถมดำเข้าตาเป็นหมีแพนด้า
ใช่แต่คือคือจริงๆแล้วมันมีหลายสีที่เป็น smoky ได้ไม่จำเป็นต้องสีดำ
ไม่จำเป็นต้องใช้สีดำก็ได้เหรอ
สมมติสีน้ำเงินคุณก็ทำ smoky ได้เนี่ยมันมีไล่ตั้งแต่อ่อนไปหาเข้ม
ถามก่อนงั้น smoky eye มันคืออะไร
คือการแต่งตาแบบฟุ้งๆ เป็น smoky ใช่มันเป็นแบบไล่จากเข้มไปหาอ่อนคือสีเข้มจะอยู่ชิดขอบตาแล้วก็ไล่ฟุ้งขึ้นไป
ทั้งตาเลย อ๋อ
ให้มันดูฟุ้งๆแต่ว่า
ซึ่งมันก็จะเป็นโทนเดียวกัน
ใช่อย่างน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเงินเข้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่มาเป็นฟ้าเป็นแบบฟ้าอ่อนนี่ก็ได้ก็เป็น
ค่ะ อ๋อ
smoke ได้
อย่างสมมติต้นหอมไปซื้ออายแชโดว์หนึ่งแผงค่ะ
ใช่
สีเต็มไปหมดเลย ดิฉันจะ
ใช้ยังไง
จิ้มยังไงคะไอสีอ่อนมันอยู่บริเวณไหนของตา
เออ มือใหม่หัดขับสีอ่อนอยู่ตรงโหนก
ค่ะ โหนกคิ้วไม่ใช่โหนกแก้มนะคะ
โหนกคิ้ว โหนกคิ้ว <laughs> แล้วก็ไล่ไล่เนี่ย
แก้ม
สีกลางก็อยู่ตรงกลางกลางตรงนี้
กลาง
อ่า ส่วนสีที่เข้มพวกนี้จะอยู่ที่ขอบตา การแต่งหน้าเนี่ยอยากให้เกลี่ยให้ดูกลมกลืนเราอาจจะอยากให้มันดูไล่กันหรืออาจจะให้มันดูแบบ contrast กันนิดนึงให้ความเข้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจะปลอดภัยเพราะบางคนซัดดำลงไปรอบแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้ามันเลอะ
เลอะแล้วแบบเกลี่ยไม่ได้ตกใจก็จะเป็นเป็นขอบ
อ๋อ
เป็นขอบสี
เป็นการแบ่งชัดเจนเหมือนใส่รุ้ง
แต่งหน้าแบบแบ่งชั้นวรรณะ
อ่ะ
นางก็จะมีสีวรรณะเรียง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 แล้วก็เห็นทุกสี
มันก็จะไม่ smooth เลยมันไม่ฟุ้ง
เออมันจะไม่กลมกลืนมันไม่ฟุ้งดูใกล้ๆสวยไม่ใช่สวยร้อยเมตรพอดูใกล้อู้แม่เจ้าอู้แม่เจ้าอู้แม่เจ้านางเครอะมาก
ถ้างั้นเทคนิคแสดงว่าอยู่กับแปรงด้วยไหม
แปรงต้องมีหลายขนาด ก็คือมีแปรงเล็กแปรงกลางใหญ่นิดนึงคือแปรงใหญ่เนี่ยใช้กับที่กว้าง
อ่าค่ะ อ๋อ
โหนกโหนกคิ้วใช้ใหญ่นิดนึงแต่ว่าพอไปชิดใกล้ๆขอบตาเนี่ยเล็กลง
ค่ะ ก็จะเป็นแปรงเขาเรียกแปรงจิกภาษาชาวบ้านเรียกกันแปรงจิกอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
อ่าแต่เล็กลงเพราะว่า พอบริเวณแคบเนี่ยใช้กับแปรงเล็ก
ค่ะ
ของเล็กใช้กับที่แคบ
อ่า
ของใหญ่ใช้กับที่กว้างโอเคปะ
โอ้โอเค
เอ
ได้ได้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าของใหญ่ไปใช้
อ <laughs> ที่เล็กไม่ได้
อันเล็กไม่ได้ไม่พอดี
ระเบิดค่ะคุณ <laughs> ตาระเบิด
อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะ Smoky eye มันมันบางทีมันก็ดำมันเข้มอยู่แล้วอะแล้วควรกรีดอายไลเนอร์ยังไง
ใช่ อายไลเนอร์ก็คือคือควรแล้วก็อาจจะกรีด เผื่อขึ้นมานิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีเข้ม
ค่ะ
อายไลเนอร์เนี่ยหนาหน่อยได้แล้วบางคนพอกรีดปุ๊บเนี่ย
อ๋ อ
หายก็ไปในหลืบเพราะฉะนั้นต้องทำเผื่อ หรือว่าหลับตาแค่นี้ใช่ปะพอลืมตาเอาหายไปเผื่อเลยเผื่อลืมตาด้วย
อ๋อ อ๋อ อายไลเนอร์เนี่ยเวลากรีดเสร็จเนี่ยนะคะ ให้ลองลืมตาดูว่ามันเห็นอายไลเนอร์ไหม
อ่าเห็นไหมถ้าไม่เห็นเพิ่ม
เพิ่มไป
บางคนหลับตาหนาเท่านี้แต่พอลืมตาอุ้ยพอดีตาสวย <laughs> ว่านางมีหลืบ
คุณก็เลือกคุณก็เลือกเอาว่าคุณส่วนใหญ่เราลืมตามากกว่าหลับตาอยู่แล้ว
<laughs> อ่าปกติเราลืมตาเราก็ต้องเอาลืมตาสวยก่อน
แต่ง smoky eye แล้วเราต้องเขียนขอบตาล่างหรือไม่
เขียน แต่ว่าเป็นฟุ้งก็คือมีสีเข้มอยู่ข้างในแล้วก็มีสีอ่อนมาทำให้ฟุ้งเป็นขอบนอกแต่ต้องฟุ้งนะไม่คมกริบ
ข้างนอก อ๋อ
ตาจะฟุ้งๆแต่มีมีน้ำหนักมีเลเวลของสีมีเข้มมีอ่อน
อ๋อ อย่ามาแบบดินสอเขียนขอบตาเส้นเดียวแล้วจบไม่ได้
อ่าไม่ได้ไม่ได้ต้องฟุ้งบางคนตาเล็กใช่ป่ะต้องฟุ้งออกมานิดนึงให้ตามาดูโตแต่งหลอก คือตานางมีอยู่แค่นี้แต่ว่าต้องออกมาตรงนี้
อ๋อ มันแต่งออกมาอีก
ออกมาอีกยิ่งยิ่งออกมาเยอะยิ่งตาดูโตแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากนะเดี๋ยวถึงแก้ม
ค่ะ
<laughs> ตาอยู่ตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่พองามเชื่อว่า
เอาแต่พองามแต่ขาดไม่ได้คือขนตาปลอม
แล้ว เดี๋ยวนี้ต้องมีขนตาเนาะ
smoky ต้องมีค่ะเป็นอวัยวะที่สำคัญมากถ้าขาดขาดแล้วแบบว่าจะดูแบบไม่มั่นใจ
เหรอ ขนตาปลอมต้องแบบแผงนางรำเลยไหมคะหรือไง เวลาแต่ง smoky
คืออันนี้ต้องดูรูปตาแต่ว่าถ้าเป็น smoky eye เนี่ยอยากให้ อาจจะหนานิดนึง
คือ smoky eye เนี่ยเราจะเน้นไปที่ดวงตาเลย
ใช่ตาเข้มแต่ปากควรจะอ่อน
และคิ้วแก้มอะไรพวกเนี้ย
คิ้วคิ้วอาจจะไม่เยอะมากคิ้วอาจจะเบาๆ
อืม
โฟกัสจะไปอยู่ที่ตรงตาตรงเนี้ย
ค่ะ ให้ตามันพุ่งออกมา
แต่จะบอกนิดนึงว่าคนที่มีตาปูดตาโปนตาบวม ควรเลี่ยงพวกที่มีมุกมีประกาย shimmer ต่าง
อ๋อเพราะมันจะทำให้ตาดูบวมมากยิ่ง
ๆมันจะเป็นมาดามมองดูบวมดูบวมหมดเลย แล้วคนไทยตรงนี้หนังตาจะเยอะ
ฉะนั้นแต่ง smoky eye ดีสุด ปุ๋ยคะปัญหาอย่างหนึ่งเวลาแต่ง smoky eye ที่ต้นหอมเจอเลยคือฝนตาแล้วร่วงอายแชโดว์แบบร่วนลงมาตาหมดเลยอะค่ะ
ลงตาหรือลงล่างคะ
ลงดำหมดเลยค่ะ
ดำหมดเลย
ลงที่ใต้ตานี่แหละค่ะ
ขั้นแรกคือการเลือกซื้ออายแชโดว์เนี่ยต้องเลือกเนื้อที่ค่อนข้างแน่น คุณสามารถลองได้สัมผัสได้
อ๋อ ยังไงคะ
เนี่ยเนื้อจะแน่นแล้วสีจะเห็นชัด
นี่เนื้อแน่นคือวาทาเทค
เนื้อแน่นคือทาแล้วติดมันไม่ร่วง แต่บางยี่ห้อทาไม่ติดร่วงหมด
อ๋อมันไม่ร่วง
ติดนิดเดียว
ก็ไม่ได้อะไรเราก็ฝนฝนยิ่งฝนเข้าไปมันก็ยิ่งร่วงยิ่งร่วง
หมด ก็ไม่เหลืออะไรเลยแล้ว
อ๋อ หนึ่งเลยเลือกอายแชโดว์ก่อน
เลือกที่เนื้อแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดี อันนี้ใช้กับตานะเพราะว่าต้องดีนิดนึง
ค่ะ ค่ะทีนี้เอาเทคนิคเรื่องของการทาไม่ร่วงบ้าง
การทาก็คือพอจุ่มอายแชโดว์เสร็จแล้ว อ่าขอนิดนึงให้ส่วนเกินมันร่วงก่อนแล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆเกลี่ยจากหางตาเข้ามาเบาๆแล้วก็อันนี้มีข้อดีคือเกลี่ยจากหางตาเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เลยเถิดบางคนเกลี่ยออกเกลี่ยไปเกลี่ยมาถึงเข้ามากกหูค่ะคุณ
ค่ะ ได้นึกว่าขาแว่นนึกว่าขาแว่นเกี่ยวเออ
หายไปเลยเออ หล่อนแต่งหน้าแนวใหม่มีอย่างนี้ด้วย
makeup artist ยังเรียนไม่ถึงนะคะคุณผู้ชมสาวๆเนี่ยอาจจะลองไปแต่งฝนดำดูที่บ้านนะคะแล้วก็ฝึกหน้าตัวเองก่อน
อ่าลองดูก่อนใช่ไหม ฝึกหน้าตัวเองอะดีแล้วเพราะว่าฝึกหน้าคนอื่นอาจจะเลิกคบกันได้
วันนี้เราได้รับความรู้มากต้องขอขอบคุณกูรูของเรานะคะพี่ปุ๋ยแล้วก็อาจารย์ข้าวตูมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะใครอยากหั่นงบเครื่องสำอางแล้วแล้วก็ติดตามได้นะคะของดีและถูกมีจริงไหมติดตามกันในช่วงหน้ากับช่วงรัดดะรัดดะรัดดะ